สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีพามา รับประทานอาหาร เอาแบบเด่นๆเลยอาหารที่ ถ้านึกถึงจังหวัดนี้เราต้องนึกถึงตัวนี้เลยอาหารที่นี่นะครับเขาจะมีเด่นๆอยู่คือปลาทู นะครับกุ้งแม่น้ำ และที่แน่ๆเลยเมนูเด็ดสำคัญปลากระพงนะครับแม่น้ำแม่กลองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับพี่ชลีมาในสถานที่ท่องเที่ยว เชิงพุทธศาสนานะฮะคือ ทำไมเท้าความแบบนี้ก็คือร้านที่พี่ชลีนั่งตอนนี้นะครับชื่อร้าน ครัวกุ้งแม่น้ำบางพรมนะฮะตั้งอยู่ในวัดบางพรมเลยนะครับติดกับแม่น้ำแม่กลองนะฮะ เหมือนเดิมครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอโอ้โห ร่วม10 ครั้งแล้วที่รายการของเรานะครับต้องมาถ่ายทำที่นี่มาแม่กลองต้องมาที่นี่นะครับร่วม10 วิดีโอแล้วนะครับที่นั่งข้างๆพี่ชลีก็คนเดิมๆของเรานี่แหละครับสมาชิกเดิมของเราเลยชื่อพี่ตีนะครับพี่ตีจะเป็นเจ้าของ ครัวกุ้งแม่น้ำบางพรมนะครับพี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละไม่เจอกัน2 ปี 3 ปี สุขภาพโอเค
ก็ยังโอเคอยู่ครับ
ก็คนกินอาหารแบบพวกปลาพวกนี้ยังไงก็แข็งแรงอยู่แล้วปลากระพงกุ้งปลาทู
ครับ
ไม่เจอกันมาเนี่ยร้านเรานี่พัฒนาไปเยอะเลยผมดูแล้วเนี่ยด้านข้างร้านเนี่ย ทางวัดบางพรม
ใช่ครับ
พระพุทธมหาจักรพรรดิเปิดโลก
ครับ
โอ้โห สวยเดิมทีข้างๆเนี่ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่มีสถานที่เคารพสักการะนะครับไม่มีแล้วติดนิดนึงเลย ถูกหวยบ้างยังเจ้าแม่ตะเคียน
มีครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเจ้าแม่ตะเคียน
ครับนี่เจ้าแม่ตะเคียนทองครับมีคนถูกมีโชคมีลาภเยอะครับ
เจ้า สายมูอย่าลืม มาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนขอหวยกันก่อนถูกไม่ถูกแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็แวะมานั่งรับประทานอาหารครัวแพกุ้งแม่น้ำบางพรม พี่ตีเมนูเด็ดของพี่เนี่ยเห็นว่าพี่ตีทำเมนูเด็ดขึ้นมาคืออะไรเอ่ย
ที่เมนูเด็ดของทางร้านก็เป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำครับ
ผัดไทยกุ้งแม่น้ำโอ้ยอันนี้ผมรับประทานแล้วใช่ไหม
ครับแล้วก็กุ้งเผา
อ๋อกุ้งเผาเนี่ยที่เนี่ยคือกุ้งเผาในแม่กลองเนี่ย เทคนิคการเผา ก็ทั่วๆไปเขามีแต่ที่นี่ก่อนเผาเขามีชโลม หลังเผาเสร็จน้ำจิ้ม ได้ข่าวว่ามีคนมาขอซื้อสูตรน้ำจิ้ม ใช่ไหม ไม่ยอมขายเป็นสูตรเราคิดเอง <laughs> จริงๆแล้วอาหารเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นอะไรที่หวงกันมากแล้วกว่าจะได้น้ำจิ้มสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหใช้เวลาหลายปี นะกว่าจะติดใจนะครับ ที่นี่ก็จะมีและปลากระพงเนี่ยคือ
ปลากระพงแม่น้ำครับแม่น้ำแท้ๆแม่น้ำธรรมชาติเลยครับ
ปลากระพง หน้าเรานี่เลยแม่น้ำแม่กลองเลย
ใช่ ใช่ครับ
พี่ทำยังไงปลากระพง เอามาทำอะไร
ก็
<coughs> นึ่ง
เป็นทอดราดน้ำปลาครับอร่อยสุดทอดราดน้ำปลาทอดสามรส
โอ้ บัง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 
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ราดน้ำปลา
ใช่ครับ
พูดแล้วอยากกินเพราะผมชอบกินอะไรคือปลากระพงมันหายากผมก็ลอกปลานิลปลาไหน <laughs> ราดน้ำปลาอันนี้ปลากระพงราดน้ำทอดราดน้ำปลา แล้วมีอะไรอีก
รับรองเป็นของแท้แน่นอนปลากระพงเพราะว่าผมหาเองด้วย
อ๋อตอนนี้หาเองเลย
ในตัว หาเองนี่โอ้ยนี่
โอ้ เรือมีอวนในนี่ก็ในแม่น้ำนี่เลย
ใช่ครับ
อันนี้ของสดเลยฮะพอขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นไหมครับตอนนี้มีตู้ ให้ปลากระพงมันว่ายอยู่นะฮะ สมมุติผมมากินผมอยากรับประทานปลากระพง ผมจิ้มมาแล้วได้ไหมเอาผมเอาตัวนี้
โอเค
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยนะทำให้เห็นสดๆเลยได้ไหม
ได้ได้เลยครับ ได้ครับ
กุ้งเกิ้งเนี่ยผมช้อนในบ่อนั่นเองเลยนะ
ได้ครับ
ได้ด้วย
ได้ครับได้หมด
ครับท่านผู้ชม จะพูดอะไรอีกดีแหละที่นี่มันเยอะไปหมดอ่ะท่านผู้ชมชอบรับประทานอะไรดีกว่านะฮะถ้าชอบรับประทานอะไรแจ้งมานะครับสอบถามมาในคอมเมนต์ก็ได้เพราะว่าที่นี่ ไม่มีวันหยุด
ครับ
นะฮะยกเว้น ถ้าเหนื่อยมาก <laughs> จะขอหยุดอาทิตย์หนึ่งสักวันนึงนะเพราะที่นี่คนเยอะจริงผมหาจังหวะเวลาที่ไม่ค่อยมีคนเพราะไม่งั้นผมจะไม่มีโอกาสได้ คุยกับพี่ตีเลยจะอยู่ในครัวตลอดเลยนะฮะ เอานะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเดินทางเข้ามาหาอาหารรับประทานดีๆ เปิด GPS วัดบางพรม หรือ เข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ครัวแพกุ้งแม่น้ำบางพรมนะฮะ GPS นำมาที่นี่เลยชัวร์หาง่ายสบายๆแล้วมา นั่งรับประทานอาหารเสร็จเป็นหมู่คณะได้จุคนได้ 50-60 คนนะครับ เข้าไปไหว้พระไปขอหวยกันนะครับอย่าลืมนะครับพี่ชลีแนะนำเลยอันนี้ ในรายการทีวีไทยไกด์เราเน้นที่นี่นะครับเน้นที่นี่เลยบอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ รายการของเราจะนำเสนอสิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจหรือที่พักนะครับหรือร้านอาหารนะฮะแต่ละจังหวัดเนี่ยที่นี่พี่ชลีแนะนำนะครับวันนี้นะครับรายการทีวีไทยไกด์ผมชาลีแล้วก็พี่ตีนะครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ